เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อท่านประธานบริษัท Samsung นะครับ
ครับ
ได้ไปร่วมงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปกล่าวบนเวที มีผู้คนมากมายเป็นคนเกาหลีด้วยนะคนมากมายมายืนแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายกัน ท่านประธาน Samsung เห็นภาพนั้นนะครับแล้วก็เผลออุทานออกมาว่าอ้าว ทำไมมีแต่คนใช้ iPhone ล่ะเต็มไปหมดเลยพี่หลามมีสามช่องเรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้งสามช่องนะครับ
หรืออันนี้อันนี้คืออาการแพ้เสียงในหัวหรือเปล่าครับพี่
แพ้สิ่งในหัวครับ คำนี้เลยคำนี้เหมาะมากเลยครับ
ครับดิ เนาะ
นะฮะ
อ่า
ผมผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ท่านประธานบริษัท Samsung Electric เนี่ยนะฮะในคนปัจจุบันเนี่ยก็คือ Lee Jae-yong
คุณลีแจยงครับ
ชื่อจะคล้ายๆกับที่เราเล่าเรื่องประ, ประธานาธิบดีเกาหลี
ครับ
เมื่อก่อนนี้เลยนะ
ลีแจมยอง
อ่าอันนั้นลีแจมยองแต่ผมออกเสียงเป็นลีแจยอง
ครับ
นะครับแต่นี้ลีแจยงคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกัน
คนเกาหลีเขาจะชื่อคล้ายๆกัน
ครับผม
นะครับอ่ะมาครับท่านไปทำอะไรที่งานไหนครับ
อ่างานนี้คืองาน GeForce Korea Launch ครั้งที่ ยี่สิบห้า ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
เอ้างาน GeForce Korea ก็งาน NVIDIA สิครับ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้อย่างนี้ก็ต้องเจอกับคุณ Jensen หวงด้วยเจ้าของ NVIDIA
คุณเจเซนห่วงมาแน่นอน ใช่
เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นสองขยัก
สองขยะ
ขยักแรกเนี่ยคือตอนที่ท่านประธาน Samsung เนี่ย ไปเจอคุณ Jensen Huang ก่อน
อ่า
ก็มีนัดทานข้าวร่วมกัน
นั่งกินข้าวร่วมกัน
อ่าไปนั่งทานข้าวกันในภัตตาคารแห่งหนึ่ง
อื
ซึ่งมีคนอื่นร่วมด้วย
ม ครับ
นะฮะทีนี้โต๊ะข้างๆเนี่ยเขาหันมาเจอ อุ้ยเขารู้ ว่าคนนี้คือประธานบริษัท Samsung
ครับผม
ใหญ่เลย เขาก็เลยแบบว่าอุ้ยขอเซลฟี่กับท่านหน่อยได้ไหม
โอ้โห
อ่าก็
แม่
มาทักเลยบอกท่านครับขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมครับอ่า
เออได้สิครับอ่าเอามือถือมาเอามือถือมา
ได้ได้ได้ แล้วแล้วแล้วก็มีการเอามือถือเนี่ยให้คนอื่นถ่ายให้อ่าส่งมือถือไปเนี่ยนะฮะกลายเป็น iPhone ครับ ดอกแรกนี้เป็น iPhone ก่อนนะฮะซึ่ง
อืม
<laughs> ท่านท่านประธาน Samsung อ่ะก็เห็นแล้วก็บอกมีแซวนิดหนึ่งท่านก็แซวนิดหนึ่งว่าแหม
อ่า
คราวหน้าเนี่ยช่วยเอา Samsung Galaxy มาถ่ายได้ไหมเอ
อืม
อ ขำๆขำๆอันนี้อันนี้
ขำๆอันนี้แบบติดตลกขำๆแซวกัน
มันเป็นลูกเล่นแซวกันแบบปกติไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่หลังจากนั้นสิครับ
ครับ อืม
ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อย
ครับ
เขามีต้องขึ้นเวที
อ่าขึ้นไปบนเวที
อ่ะคุณเล่าต่อ
ครับผมแล้วเมื่อถึงคิวที่ท่านประธานของเราเนี่ยจะต้องกล่าวอะไรบางอย่างก็คือเป็น speech อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ฮะ บนเวที ครับ
เขาก็มองลงมาแล้วก็เห็นว่า
ครับ
อ่ามือถือที่ทุกคนจะต้องยกขึ้นมาถ่ายท่านประธานเนี่ย เฮ้ยทำไมทำไมมันมีแต่ iPhone เต็มไปหมดเลย นี่เขามีประโยคภาษาอังกฤษมาด้วยนะ Why are these so many iPhone here เหมือนแพ้เสียงในเสียงในหัว แล้วก็ไม่สามารถอดกลั้นได้ แล้วก็เลยพูดออกมา
คือมันเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่อง หลังจากที่มี
ครับ
เอฟ ซี มาขอเซลฟี่แล้ว โดนถ่ายเซลฟี่ด้วย iPhone ไปดอกหนึ่งแล้ว
อันนั้นดอกแรก
ขึ้นไปบนเวทีมองหลังกล้องทุกคนยังดันเป็นสามเลนแบบนี้ แล้วเป็น iPhone หมดเลย อดไม่ได้ถึงกับพูดออกมา
ครับ ทนคงทนไม่ไหว แพ้เสียงในหัวขั้นรุนแรง
ทำไมถึงเห็นแต่ iPhone เต็มไปหมด โอ้โห
โอ้โหว่ารูปที่คนที่เขาชูขึ้นมาในงานนะพี่แต่ละคนก็คือแบบ
ฮะ
โอ้โห iPhone ทั้งนั้น
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ
ครับ
ข่าวนี้ทั้งหมดนะ
อืม
ผมจะเล่าตรงที่ว่าผมชอบมากที่ทางดอยแซนเนี่ยเขาเอาข่าวนี้มาแปลจากเมืองนอกใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วเขาก็ไปเอาข้อมูลมาด้วยนะ
อืม
คือมันสะท้อนให้เห็นว่าอะไร คนเกาหลีอ่ะ
ครับ
นิยมใช้ iPhone เยอะ
อ่า
อ่าเขาก็ไปเอาไปเอาสถิติมาครับว่าคนในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งมันเป็นผลสำรวจของบริษัทที่ชื่อว่า กา กาอัพ แกลับ
กันลับโคเรีย
แกลับ อ่าโคเรียนะเป็นผลสำรวจเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้ สองพันยี่สิบห้านะฮะว่าจะขึ้นเป็นแถบเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะฮะอ่านี่ดูเลย
ครับผม ครับ
สังเกตไหมฮะ ฝั่งสีฟ้าคือ Samsung
ครับผม
ฝั่งสีครีมครีมเนื้อเนื้อคือ iPhone
iPhone
พอดูแต่ละช่วงอายุปีขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม
กลุ่มคนที่เป็นวัยรุ่นนะ
ใช่
อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี iPhone นิยมกว่า
โอ้อัตราส่วนคนใช้ iPhone คือสี่ หกสิบต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้โหคือแซงแซงหน้า Samsung ขึ้นมาแบบ
คือความนิยมนี้สูงกว่า
เกินครึ่งอ่ะ
Samsung
อืมเกินครึ่งมาแล้ว
แต่ Samsung เองเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์แห่งชาติเกาหลี
ครับ
เพราะฉะนั้นพอคนที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยเขาเริ่มมีชาตินิยมแล้ว
ครับผม อ่า
นะฮะอายุ สามสิบ ขึ้นมาเนี่ยคุณดูกราฟเลย ที่เหลือเนี่ยนะฮะโอ้โห iPhone สู้ไม่ได้ครับ สามสิบ ปีนี่ก็ ห้าสิบสามต่อ สี่สิบสาม หกสิบเจ็ดต่อ สามสิบเอ็ด ห้าสิบ ปีนี่ แปดสิบเก้าต่อ เก้า คือยิ่งอายุเยอะยิ่งใช้ Samsung
ยิ่งใช้ Samsung
อ่าเพราะว่าชาตินิยม
อืม ชาตินิยมชาตินิยม
iPhone จะใช้น้อยลง
ครับผม
นะครับกลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้ Samsung ต้องไปทำการบ้านแล้วนะ
ครับ
ท่านประธานหลังจากขึ้นเวทีของ NVIDIA เสร็จเรียบร้อยเนี่ยอาจกลับไปอาจจะต้องไปสั่งเลยว่าเอ้ยทำไมวัยรุ่นเกาหลีเนี่ยถึงใช้ iPhone เยอะขนาดนี้
อืม
ทำไมไม่ใช้ Samsung ของเรา
ไอ้ขนาดขนาดว่า
เออ
Samsung มีไอ้รุ่น A อะพี่ที่เป็น Awesome อะ
ฮะ
ที่แบบเน้นตลาดกลุ่มวัยรุ่น Gen Z อะไรอย่างเงี้ยออกมาตีแล้วนะ
<laughs> เออ
อืม
ผมเล่าเหตุการณ์หนึ่งคล้ายๆเหตุการณ์นี้
ครับ
ผมเนี่ยเคยได้มีโอกาสนะครับได้รับเชิญไปทานข้าว
ครับผม
จากเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายบริหารขั้นสูง
อืม
ที่ดูแล Samsung ประเทศไทย
ครับพี่
นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่มาจากเกาหลีเลยเป็นคนเกาหลีเลย
อืม
นะฮะเชิญผมไปกินข้าวไม่ไม่ได้แบบว่าเชิญนักข่าวไปกินข้าวเป็นกรุ๊ปนะ
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
อุ้ยเหรอตัวตัวเลย
นัดกันเดียวๆเลย
ครับ
ตอนนั้นน่าจะมีประมาณสิบคน
โอ้โห
มีหนุ่ยพงศ์สุขมีน้องซีฉัตรปวีมีอูสปินนะอะไรเงี้ย แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นโชคดี
ครับ
ด้วยความสัตย์จริงครับ ก่อนไปเนี่ยมีคนเตือนผมแล้ว
อืม
บอกว่าพี่พี่ถือ iPhone เนี่ยไปนั่งกินข้าวกับท่านประธาน Samsung ไม่ได้นะ
ไม่ควร
ไม่ควรนะพี่ <laughs> ผมก็แบบเอ้าทำไมอ่ะ เราก็จริงใจอ่ะเราใช้อะไรเราก็ไปอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
เราไม่ต้องไป เสาะหา Samsung มาใส่ซิมแล้วก็ถือไป แล้วเกิดเขาถามว่าคุณชอบใช้แอปอะไรมากที่สุดเปิดมาเป็นเครื่องเปล่าๆนี่ มันจะเฟกนะ
อ่ามันมันดูไม่จริงไม่จริงใจใช่ไหมอ่า
เออ ผมก็แบบไม่ไม่ผมไม่ต้องทำผมไปทั้งอย่างนี้เลยผมจริงใจไปเลย
อืม
แล้วไปถึงเนี่ยผมนั่งกินข้าวเนี่ยนั่งเผชิญหน้ากันกับท่านประธานเนี่ย
ครับ
ผมวางอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห โอ้คุณหลาม
เชื่อไหม
ครับ
แว็บแรกที่ท่านประธานมานั่งนะเขาเหล่ตามามอง iPhone ก่อนเลย
อืม
ไม่รู้ในหัวเขาคิดอะไรนะแต่เขาไม่แพ้เสียงในหัว
อ่าตอนตอนนั้นศัพท์คำนี้ยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มา ไม่รู้เขาพูดอะไรนะแต่เขาก็คุยกับผมไปสักระยะหนึ่งเลยผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับโหคุยนานเหมือนกันนะ
แพ้เสียงในหัวเหมือนกัน
อ้าว
ทนไม่ได้ ชี้ iPhone ผม ใช้ดีไหมครับ
โอ้โห
เออนะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะใช้ดีไหมผมบอกดีครับคือ ผมก็อธิบายผมก็พยายามอธิบายว่าแบบเออคือถ้าเป็น video production เนี่ย
ครับ
คือเราเป็นพวกคน video production
อืม
iPhone เนี่ยมันตอบโจทย์ ผมก็เลยต้องใช้แต่จริงๆผมก็ใช้ Samsung นะแต่ผมใช้เป็นเครื่องสำรอง
อื
แล้วผมก็ไม่ได้เอามาวันนี้ผมถือมาเครื่องเดียว
ม
เชื่อไหมฮะ
ครับ
กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก่อนจะแยกจากกันนะฮะ ทีมงานคนคนที่นั่งอยู่ในนั้นด้วยมีทีมงาน Samsung ประเทศไทยด้วย
ครับ
ท่านประธาน Samsung เนี่ยหันมาสั่งทีมงานในประเทศไทยบอกว่า ช่วยเอา iPhone ออกจากมือคนคนนี้ที แล้วเอาโทรศัพท์ของเราไปใส่แทนเขา
อ๋อจะถ่ายถ่ายรูปรวมกันอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่
ไม่อ่ะ
หมายถึงว่าไปเบิก Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตอนนั้นปีนั้นน่าจะประมาณนี้
เออยี่สิบสามยี่สิบสี่
เอส ยี่สิบสาม Ultra มาหนึ่งเครื่องแล้ว เอาไปให้ไอ้คนนี้ใช้แล้วบอกมันเลิกใช้ iPhone ได้แล้ว
ยัดยัดใส่มืออ่ะหลามหลามเอาไปนะแต่ต้องเป็น Samsung นะอย่างเงี้ยโอ้โห
เห็นไหม ความจริงใจของเราเนี่ยทำให้เราได้มือถือฟรีหนึ่งเครื่อง
สาธุ เออ
โดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
เออพี่ก็เป็นตัวของตัวเองดีอืม
เป็นไง ขอบพระคุณท่านประธาน Samsung ด้วยนะฮะช่วยแวะมากินข้าวกับผมทุกปีได้ไหมฮะ อย่างปีนี้เนี่ย เอส ยี่สิบห้า Ultra อะไรเนี่ยยังยังไม่มาเลยนะครับ <laughs> ช่วยจัดมาสักเครื่อง หรือจะเป็นซีฟง
โอ้ย
ซี โฟ อะไรก็ได้นะฮะว่ากันไป ก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกันโดยบังเอิญนะฮะเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับ
โอเค